วันนี้เราก็จะมาทำน้ำพริกปลาทูกันนะครับ มี พริกขั่ว แล้วก็ปลาทูนะครับ มีน้ำปลาร้า ตอนแรกนะครับเราน้ำพริก ที่เตรียมไว้นะครับใส่ลงไป นี่ก็จะเน้นเผ็ด ก็ จะได้ออกมาประมาณนี้นะครับ ถ้าเรากลัวเผ็ดไปก็ต้องเอาออกนิดนึง แล้วปลาทูที่เตรียมไว้ใส่ลงไป ก็ตำ นี่รับรองว่าอร่อยแน่นอนครับ สูตรตัวนี้เป็นสูตรโบราณในตำนานนะครับ นิดนึง จะได้ประมาณนี้ครับ ก็ ชูรสนิดนึง ประมาณนี้นะครับ ก็น้ำปลาร้าที่เตรียมไว้ ต้มสุกแล้ว ใส่ลงไปประมาณ3ช้อนนะครับ4ช้อนก็ได้ แล้วแต่ความชอบ รู้สึกจะข้นไปเราก็ใส่ลงน้ำปลาร้าลงไปอีกสัก2ช้อนนะครับเพราะว่าปลาทูเป็นปลาทูตัวใหญ่ ก็ใส่ ตัวนี้นะครับต้นหอมนิดนึง หอมตัวนี้อีก หนึ่ง เพื่อตัดกลิ่นคาวของปลาทู น้ำปลานะครับน้ำปลาสัก นิดนึง เสร็จแล้วครับ เติมปลาร้าไปนิดนึงครับ เสร็จแล้ว แต่งหน้าด้วยผักชีนิดนึงนะครับ ปลาทูในตำนานจะได้ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ
เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ